น้องปวดท้อง บลู เบล แฟมิลี่ ฟิว ฟิว
เด็กๆมามีมีขนมมาฝาก
เย้
แบ่งกันนะคะ
ค่ะน่าอร่อยจัง แบ่งมือด้วยนะ โอเค เลย รสสีส้ม รสสีส้ม รสองุ่น แกะกินกันเถอะ
เด็กๆไปล้างมือกันก่อน เดี๋ยวปวดท้องนะ
โอเค เดี๋ยวไปล้างมือแล้วนะคะ บูไม่ล้างมือหรอกบูจะแกะกินแล้วนะ ไปล้างมือดีกว่าจะได้สะอาดสะอาด ล้างมือฟอกสบู่ด้วยนะทุกคน มือสะอาดแล้ว เจ๊ล้างมือสะอาดแล้วสามารถกินขนมได้ ผมไม่ล้างหรอกกูจะกินเลย ขนมตกพื้น ขนมตกพื้นกินไม่ได้แล้วนะบู เฮ้ย กินขนมดีกว่า อร่อย อยากกินอ่ะ แอบกินดีกว่าจะได้อ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังกินได้อยู่ อร่อย หมดแล้ว เราไปวิ่งเล่นกันเถอะอิ่มแล้ว โอ๊ยปวดท้อง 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 โอ๊ยปวด เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเจ๊พาไปหาหมอนะ หมอช่วยด้วย น้องปวดท้องมากเลยค่ะหมอ
พาคนไข้มานอนที่เตียงเลยค่ะ คุณหมอขอตรวจก่อนนะคะ โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้อง
คุณหมอน้องหนูเป็นอะไรเหรอคะ
น้องน้องทานขนมที่ตกพื้น เชื้อโรคเลยก็เข้าท้อง แล้วก็ปวดท้อง
อ๋อ เดี๋ยวเตือนน้องให้ค่ะ
โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้องต่อไปผมจะไม่ทานขนมตกพื้นแล้วครับ เอายาไปกินนะ คนไข้หายปวดท้องหรือยัง หายเริ่มหายดีขึ้นแล้ว เด็กๆไม่ควรทานขนมที่ตกพื้น เพราะว่าเชื้อโรคจะเข้าท้องนะคะ จะทำให้เด็กๆปวดท้องด้วยค่ะ นี่เป็นเพียงคลิปละครสั้น
นี่เป็นเพียงคลิปละครสั้น ฝากกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย